ไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป อยู่ไหนเนี่ยแม่กับป้าร้อนจะตายแล้วเปิดประตูให้หน่อยดิ
โอ๊ยแกจะเรียกทำไมอะยายฟ้าแกก็ปีนเข้าไปเลยสิ
เออก็น่าจะบอกตั้งนานปล่อยให้ร้อนอยู่ได้งั้นก็ปีนสิ
เออแกก็ปีนเร็วๆเลยสิ
โอ๊ยร้อนจะตายแล้วนี่
ไป
ไอ้ป๊อป
แม่ ป้า นี่กลับมาทำไมกันเนี่ย แล้วประตูล็อกอยู่ นี่อย่าบอกนะว่าปีนกันเข้ามา
เออก็ใช่นะสิเอาเป็นว่าไหนๆฉันกับป้าน่ะก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้แม่กับป้าน่ะกลับมาอยู่ด้วยกันนะลูกนะเพราะตอนนี้น่ะแม่มีติดตัวสักบาทเลยอะ
โอ้ แล้วเราสองคนก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
อะไรอ่ะจะไม่มีที่อยู่กันได้ยังไงครั้งก่อนก็ขอเงินไปห้าแสนแม่ก็บอกว่าแม่จะเอาไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้จะไม่มีที่อยู่กันได้ยังไงอ่ะ
โอ๊ยที่ดินน่ะฉันขายไปหมดแล้วแกจะให้ฉันไปสร้างที่ไหน คิดบ้างสิ
อะไรนะครับขายไปแล้วเหรอ ป้าคิดได้ยังไงอ่ะ พอเลย ตอนนั้นบอกว่าได้เงินแล้วจะไม่กลับมาไงแล้วตอนนี้กลับมากันทำไมอ่ะ
นี่ไอ้ป๊อปฉันเป็นแม่แท้ๆของแกนะแล้วเนี่ยก็เป็นป้าแท้ๆของแกนี่แกจะมาตัดขาดจากฉันแกแค่เงินห้าแสนนี่นะมันจะใจจืดใจดำเกินไปหรือเปล่าฮะ เอาเป็นว่าฉันอะกับป้าจะมาอยู่ที่นี่แล้วกันมาถอยไปลบ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไม่ป้าเดี๋ยวก่อน
ถอย
ป้า มีแต่ปัญหาตลอดเลย
เอ้า แม่ ป้า มาทำไมคะ ไหนบอกว่าได้เงินไปแล้วจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกไง หรือว่าเงินมันหมดแล้วงั้นเหรอ
แล้วมันยังไง ในเมื่อบ้านหลังนี้มันบ้านลูกชายฉันอะฉันจะกลับมาแล้วทำไมแกมีปัญหาอะไรมา
ใช่ แกมันเป็นแค่สะใภ้แกก็เหมือนกับเป็นผู้อาศัย แกไม่ต้องมาพูดอะไรมันมากความหรอก
ผู้อาศัยงั้นเหรอคะมายเนี่ยนะเป็นผู้อาศัย บ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของมาย แบบนี้มายเป็นผู้อาศัยเหรอคะแม่ ป้า ป้าไม่มีการศึกษาเหรอคะเรื่องง่ายๆแค่นี้ป้าถึงไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจ แต่ดูจากการกระทำแล้วเนี่ย ก็คงจะใช่
หืมหน่อยนั่งนี่แกปากดีนักนะ
พี่ป๊อป ไหนพี่บอกมายว่า ถ้าเราให้เงินเขาไปแล้วเนี่ย คนพวกนี้จะไม่มาให้มายเห็นหน้าอีกไง แล้วนี่มันอะไรกันคะ แบบนี้มันหมายความว่าไง
มาใจเย็นก่อนนะ พี่บอกพวกเขาสองคนไปแล้ว แต่เขาสองคนก็ไม่ยอมฟังพี่เลย
นี่ป๊อป แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะแกจะไม่ยอมให้ฉันกลับบ้านนะกลับไม่อยู่งั้นเหรอ
ก็ใช่ไงคะ นี่แก่กันจนสมองเสื่อมกันแล้วหรือไงคะถึงจำคำพูดตัวเองกันไม่ได้เลยอะ เคยพูดกันไว้ว่าอะไร ถ้าได้เงินไปแล้วห้าแสนจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกไง
ป๊อปถ้าเกิดว่าแกให้เงินฉันห้าแสนฉันสัญญาเลยนะว่าฉันกับป้าแกน่ะจะไม่กลับมาให้แกกับเมียแกเห็นหน้าอีกเลยนะเพราะงั้นแล้วก็มาเอาเงินมา
ใช่ ถ้าแกให้เงินฉันน่ะฉันจะเอาเงินน่ะไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดและฉันสองคนน่ะจะไม่มายุ่งกับครอบครัวแกอีกเลย
อีกแล้วเหรอครับ ครั้งก่อนก็พูดแบบนี้ แล้วครั้งก่อนเอาไปทั้งแสนหนึ่งแล้วอะแต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะแม่
โอ้โหป๊อปแกก็เกินไปเงินแค่แสนเดียวมันทำอะไรได้วะเอาเป็นนั้นรอบเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วกันแม่ขอแกห้าแสนแล้วทุกอย่างจะจบตรงนี้เลยแล้วฉันจะไม่กลับมาหาแกอีกเพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยากเห็นหน้าเมียแกหรอกน่ารำคาญ
แน่ใจนะคะ ว่าจะไม่กลับมาให้เห็นหน้าอีก
ใช่ พวกฉันน่ะจะไม่กลับมาให้พวกแกเห็นหน้าอีกเลยถ้าฉันกลับมานะพวกแกสองคนน่ะเรียกฉันว่าหมาได้เลย
เพราะงั้นแล้วก็เอามาฉันจะรีบไป
ดี แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักที
พี่นิด แค่นี้แล้วก็มีเงินทำทุนแล้ว
โอเคปะเดี๋ยวเราไปกันได้เลย
ไม่ แบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ เงินเยอะมากเลยนะ
ดีแล้วล่ะพี่ แค่มายเนี่ยไม่ต้องเห็นหน้าพวกเขาอีกมันก็พอละ ไหนบอกว่ากลับมาแล้วจะยอมให้เรียกเป็นหมาไงนี่ถึงขั้นยอมเป็นหมากันเลยเหรอคะ
นี่นางไม ฉันเป็นแม่ผัวแกนะแกมีสิทธิ์เลยพูดกับฉันแบบนี้ฮะ
ป๊อปแกหัดสอนเมียแกมากนะให้มันมีสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย
ป้าจะให้ผมสอนมายทำไมอ่ะ ในเมื่อป้ากับแม่น่ะเป็นคนผิดคำพูดเองอ่ะ ทำไมไม่รักษาคำพูดของตัวเองบ้างได้เงินแล้วกลับมาทำไม
ไอ้ป๊อปถ้าเกิดว่าเงินมันยังเหลืออยู่น่ะฉันไม่บากหน้ามาหรอกนะมาเจอกันทีไรก็อารมณ์เสียตลอดอ่ะ
งั้นก็เชิญค่ะออกไปได้เลย แม่คิดว่าแม่อารมณ์เสียคนเดียวหรือไงคะ มายเองเนี่ยก็เกลียดขี้หน้าแม่จะแย่แล้วค่ะ
นี่นางไม้ หุบปากน้ำเน่าของแกเลยนะถ้าเกิดว่าแกยังมาย่อย้อนกับฉันแบบนี้แล้วก็ฉันจะสั่งให้ลูกชายฉันน่ะหย่าแกตอนนี้ก็ได้นะ
ก้าวสิคะ ลองเลย ดูสิพี่ป๊อปเขาจะเลือกใคร ระหว่างแม่ ที่เป็นภาระมาให้เขาตลอดชีวิตกับมายที่เป็นเมียช่วยเขาให้เขามีวันนี้ได้
ป๊อปแกก็บอกมันไปสิว่าแกจะเลือกแม่แกกับป้าแกบอกมันไปเลยสิบอกมันไปเดี๋ยวนี้เลย
ป้านิด แม่ ผมจะบอกตรงนี้เลยนะ ว่ายังไงผมก็เลือกมาย เราสองคน ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย นอกจากเรื่องแม่แล้วก็เรื่องป้านี่แหละ
พี่ป๊อป ตอนนี้พี่คงรู้แล้วนะว่าพี่จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ก่อนที่มายจะหมดความอดทน
แม่ ป้านิด ช่วยฟังผม ตอนที่ผมยังมีความอดทนอยู่ ทั้งสองคนเลย รีบกลับออกไปได้แล้ว และอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีกเข้าใจไหมครับ
ยายฟ้าแกจะเอายังไงดีดูท่าทางลูกแกมันเอาจริงด้วย
เออน่ะฉันรู้แล้ว ถ้างั้นแล้วก็ มา แปดแสนรอบนี้ฉันต้องการแปดแสนถ้าเกิดว่าได้แล้วก็ฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
ใช่ ถ้าพวกแกให้เงินมาแปดแสนน่ะชาติเนี้ยฉันจะไม่กลับมาให้พวกแกเห็นหน้ากันอีกเลย
แปดแสน จะบ้าตายนี่ นี่ทำไมถึงได้ดื้อด้านกันขนาดนี้เนี่ยฮะ อย่าว่าแต่แปดแสนเลยนะแปดบาทเนี่ยไม่ก็ไม่ให้ถามจริงๆเขามีสมองกันบ้างไหมมีความคิดกันบ้างไหมในที่พูดออกมา เป็นผู้ใหญ่กันแล้วแทนที่จะทำตัวให้น่าเคารพแต่นี่อะไรทำตัวเป็นกาฝากเกาะลูกตัวเองกินเกาะหลานตัวเองกิน พี่ป๊อปเนี่ยเขาน่าสงสารขนาดไหนที่ต้องเกิดมาในครอบครัวที่มีครอบครัวเป็นกาฝากแบบนี้อ่ะ
แม่ ป้านิด รีบออกจากบ้านผมไปได้ละ เดี๋ยวต้องให้ผมแจ้งความก่อน พอที่เข้ามาบ้านหลังเนี้ยก็ปีนรั้วกันเข้ามาไม่ใช่เหรอครับ แบบนี้ก็ถือว่าบุกรุกบ้านคนอื่นแล้วนะแม่
นี่บ๊อบแกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ นี่แกจะแจ้งตำรวจมาจับแม่แกเหรอ
นั่นมันยังน้อยไปด้วยซ้ำค่ะแม่ จริงๆเนี่ยแม่ควรโดนมากกว่านั้นด้วยซ้ำ แล้วบอกเลยนะ ห้ามกลับมาเหยียบที่นี่กันอีกมายจะไปแจ้งทางหมู่บ้านเอาไว้ ว่าแม่กับป้าเนี่ยเป็นบุคคลอันตราย ที่ห้ามก้าวขาเข้ามาในหมู่บ้านนี้ รู้เอาไว้ด้วย
ไปได้แล้ว ถ้ายังไม่ไปกันดีๆ ได้ งั้นมานี่เลยมานี่นี่
ป๊อป
มานี่
ป๊อปป้าแก่แล้วนะอย่าทำอะไรป้าเลยป๊อป
โอ้ย
ปล่อยสินะ